ตัวเอกซื่อบื้อหนึ่งใน character ที่มักจะเป็นที่ครหาของเหล่าผู้ชม anime แล้วยิ่งตัวละครซื่อบื้อตัวนั้นเป็นตัวเอก ยิ่งเป็นที่ครหาว่า anime เรื่องนี้ไม่สนุกเลยอ่ะตัวเอกมันซื่อบื้อเกินไปอ่ะไม่ชอบเลิก มักจะเป็นข้อครหาของคนดูเป็นประจำต่อให้เนื้อเรื่องนั้นจะปูมาดีแค่ไหน เขาก็จะมองแค่ว่าไอ้ตัวนี้มันซื่อบื้อไม่ชอบและพูดตามความเป็นจริงตัวผมเองก็ไม่ชอบเหมือนกันตัวละครที่มันซื่อบื้อ แต่ผมเองก็ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมชอบดูการเล่าเรื่องว่าเขาจะเล่ายังไงให้เราไม่รำคาญไอ้ตัวนี้ แล้วผมก็มักจะเห็นนะครับว่าจะมีตัวละครหนึ่งที่เป็น the best ตัวความซื่อบื้อนะครับ นั่นก็คือพี่ยูยะของเรานั่นเอง ใครที่ดูผ่านตามมาแล้วก็คงจะคิดเหมือนผมว่าโอ้โหมึงนี่ซื่อบื้อซื่อบื้อเนาะซื่อบื้อเกิน และถ้ามีตัวละครอื่นที่มีความซื่อบื้อโผล่ออกมา พี่ยูยะก็จะถูกยกมาเป็นรุ่นพี่ให้เลยทันที แต่มีตัวละครหนึ่งที่ผมรู้สึกขัดใจเหลือเกิน ผมไม่อยากให้ไปรวมกับพี่ยูยะเลย มันเลยทำให้กลายเป็นคลิปนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะความแบบอยากแก้ต่างให้ตัวละครนั้น แต่ถ้าพูดไปเฉยๆมันก็คงไม่ได้ มันเลยกลายเป็นคลิปนี้ขึ้นมานะครับทำไมคนถึงไม่ชอบตัวละครซื่อบื้อนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผมเมฆบอกตามตรงเลยว่าคลิปนี้ผมเขียนสคริปต์เป็นอาทิตย์นะฮะ พวกตัวละครซื่อบื้อนี้เป็นตัวละครที่น่ารำคาญจริงๆนะ ถึงเนื้อเรื่องมันจะปูมาดีแค่ไหน แต่คนก็ยังครหาเหมือนที่ผมพูดในตอนต้นคลิปนะครับ บอกไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ได้มีสาระหาอะไรเลยนะครับ เป็นแค่คลิปที่ผมเอาตัวละครซื่อบื้อ2ตัวมาเปรียบเทียบกันเฉยๆเลย เพราะว่าผมคงเป็นคนที่ทำเรื่องแบบเชิงลึกไม่ค่อยได้ ผมเอาเชิงพื้นผิวเลยดีกว่า จากเรื่องที่ผมเคยดูมานะครับ ที่ผมจะมาเปรียบเทียบ2เรื่องก็คือสกิลโกงไร้เทียมทานกับฉันจะแพรรี่ ซึ่งเป็นตัวละครที่คนขนานนามกันครับว่าเป็นคนที่ซื่อบื้อซื่อบื้อ แต่ผมรู้สึกว่า2เรื่องนี้ถึงมันจะซื่อบื้อ แต่มันเป็นความซื่อบื้อที่แตกต่างกันมากๆเลย เรื่องอะไรบ้างที่ผมมันไล่เรียงให้ฟังเลยฮะบอกไว้ก่อนครับคลิปนี้มีคำหยาบคาย มีการบูบี้ตัวละครถ้าหากใครคิดว่าผมพูดแรงเกินไปบูลลี่ตัวละครเกินไป ผมขอให้เพื่อนๆไปดูกำเนิดบาปของซากปี้เพื่อเป็นการเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับ ขอบคุณครับ ไปชมคลิปกันได้เลย อ่ะเรามาเริ่มความซื่อบื้อของทั้งสองตัวนี้กันเลยครับโนจากฉันจะแพรรี่กับพี่ยูยะจากเรื่องสกิลโกงไร้เทียมทานนะครับ แล้วสิ่งไหนที่แสดงถึงความซื่อบื้อของสองตัวละครนี้เริ่มจากเจ้ายูยะก่อน เจ้ายูยะเนี่ยแต่ก่อนเป็นเด็กอ้วนน้ำหนักเกินที่โดนพ่อแม่เตะออกจากบ้านเพราะหน้าตาอัปลักษณ์เกินไปอ้วนไม่ยอมรับน้ำหนักทำให้แบบสูญเสียความมั่นใจ จนกระทั่งได้ไปต่างโลก แล้วกลายเป็นหนุ่มหล่อแล้วก็ไปช่วยสาวๆพอสาวๆชมว่าเอ้ยคุณเก่งจังเลยโอ้ไม่หรอกครับเก่งอ๋อไม่เก่งเลย คือแบบจะบอกเสมอว่าโอ้ผมไม่เก่งไม่หรอกครับไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้หรอกโอ้ยผมไม่ดีขนาดนั้นหรอกมุมหนึ่งมันก็ดูเป็นแบบคนแบบขี้เกรงใจเนาะแบบโอ้ไม่ใช่มันเป็นอย่างนั้นแต่พอมีสาวๆมาโอ้ทำท่าชอบนี้คนเราส่วนใหญ่มันก็ต้องดูออกเยอะละแต่พี่เขาดูไม่ออก ส่วนใหญ่จะซื่อบื้อเรื่องความรักจะซื่อบื้อเรื่องสาวๆไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยสาวๆโอ้ชอบคือสาวๆเข้ามาตอกก็ไม่รู้เรื่องโอ้ก็เข้าใจหรอกว่าเป็นไอเด็กอ้วนน้ำหนักเกินนะไม่เคยแบบมีสาวมาจีบเนาะแต่พอนานๆไป เนี่ยเหมือนเราดูในเมียไปครึ่งเรื่องสาวก็เตาะทั้งเรื่องอยู่แล้วพี่เขาก็ยังไม่รู้เรื่องหาอะไรเลยมันพอจะคิดได้ทีนิดนึงนะว่าโอ้สาวชอบหรือเปล่านะก็ไม่หรอกชอบนั่นแหละก็ไม่นะบอกไม่หรอกไม่อย่างเดียวเลยสาวๆไม่ชอบอย่างเดียวเลยคือทั้งที่กระจกในบ้านก็มีส่องเห็นตัวเองนะว่ากูหล่อแล้วตอนนี้กูหล่อก็มีความคิดสักนิดนึงก็ได้ว่าสาวๆอาจจะมาชอบนะในนิยายเป็นยังไงไม่รู้นะครับผมเอาเฉพาะ anime เลยผมจะเคยทำข้อมูลของยูยะไปแล้วแต่ก็ไม่อ่านยาวสักเท่าไหร่อันนี้คือความซื่อบื้อของยูยะอย่างที่หนึ่งนะครับงั้นเราไปดูของพี่โนกันหน่อย ของพี่โนนี่คืออุตระมหาซื่อบื้อเลยครับต้องเรียกว่าหนักหนักยิ่งกว่ายูยะอีกแต่เนี่ยเขาปูเรื่องมาดีไงครับเขาปูเรื่องมาดีว่าความซื่อบื้อของโนเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมเขาถึงซื่อบื้อเพราะหนึ่งพ่อแม่ตายตั้งแต่เด็กอยู่บ้านคนเดียวกลางป่าพอไปเรียนปุ๊บมีความสามารถแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เลยคิดว่าตัวเองไม่เก่งแล้วคิดอย่างนี้ไม่พอคนรอบข้างไม่พูดหาอะไรด้วยแล้วคราวนี้ก็หนีกลับไปอยู่บ้านอยู่คนเดียวเป็น10 ปีอ่ะออกมาภายนอกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสู้กับมิโนโทก็บอกว่าเป็นวัวสู้กับมังกรหน้าตาเหมือนกบก็เรียกว่ากบสู้กับมังกรระดับภัยพิบัติก็บอกว่าเป็นมังกรธรรมดาคือเขาไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆนะไอตัวละครเนี้ยคือเขาปูมาดีสำหรับผมถือว่าเขาปูมาดีนะครับเราได้เห็นเลยว่าตั้งแต่ต้นนะไอ้นี่อยู่บ้านคนเดียวหาอยู่หากินแบบอัตคัดมีอะไรกินก็กินเงี้ยขนาดของที่ไม่เคยกินอย่างสัตว์มีพิษพืชพิษนี่ก็กินไม่เหลือกินแหลกแล้วเราก็จะเห็นได้ว่าไอ้สองตัวละครเนี่ยมันปูพื้นมาคล้ายๆกันนะครับปูมาคล้ายกันเลยแต่มันจะมีสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนั่นคือการเล่าในลำดับถัดๆไปตัวของยูยะเนี่ยคนมาจะชมมันตลอดเลยแบบโอ้โหคุณเก่งคุณเทพคุณเฟี้ยวคุณเจ๋งนะแต่พี่เขาบอกโอ้ไม่ผมไม่เจ๋งหรอกครับพี่ผมไม่เฟี้ยวหรอกคือก็ยังแบบ มันจะนอบน้อมถ่อมตนก็ก็ใช่อยู่แต่มันยังยีก็เกินไปเขาชมจนแบบเขาจะกราบตีนว่ามึงเก่งนะเชื่อกูเถอะเนี่ยมันก็ยังแบบโอ้ผมไม่เก่งหรอกครับส่วนพี่โนของเรานะครับตัวของโนเนี่ยโหยโชว์เทพตลอดแต่ไม่เคยมีใครชมมันเลยคือแบบทุกคนเงียบเงียบเป็นเป่าสากเลยไม่พูดอะไรสักคำตอนสู้กับ monster ยักษ์ตอนสู้กับ Goblin Emperor ก็อุ้ยคนในกิลบอกโอ้ยกอบบินเหรออุ้ยไปเจอกอบบินตัวใหญ่มากแล้วสิเขาก็ไม่คิดหรอกว่าเป็น Goblin Empire เนาะ Goblin Emperor เนาะเขาบอกก็กอบบินอาจจะเป็นกอบบินแบบ Hobgoblin เงี้ยกอบบินตัวใหญ่เงี้ยไอ้แล้วตัวลูกศิษย์อย่างลีเน็ตก็ไม่บอกอาจารย์ตัวเองเลยว่าอาจารย์เก่งแค่ไหนตอนที่ตัวเองโชว์ skill ให้อาจารย์ดูแล้วอาจารย์โชว์แค่ไอ้ไฟเล็กๆของอาจารย์อะวันเท่าแบบพระอาทิตย์ลูกเล็กอะก็ไม่พูดอาจารย์นี่มันสุดยอดเลยนะขนาดจอมเวทแห่งวังหลวงอย่างท่านเคองยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลยคือไม่ชมนะคือเงียบเงียบไปเป่าสากเลยคิดแต่ในใจหรือแม้กระทั่งตอนเกือบจะจบแล้วตอนที่สู้กับกองทัพใหญ่อะไม่มีใครบอกเลยโอ้โหนายนี่ฝีมือขั้นสุดยอดจริงๆนะขนาดฉันทำไม่ได้นะเงี้ยไม่มีใครพูดแล้วยิ่งเป็นตอนจบนะครับที่ได้เห็นว่าตัวของโนอ่ะไปฝึกทั้ง6สำนักแล้วทั้งฝึก parry เนาะโอ้ยไอตัว parry ตอนแรกอ่ะมันพอเข้าใจได้ว่ามีแค่ skill เดียวมันสู้มันทำอะไรไม่ได้หรอกแต่ถือว่านายเก่งก็ไม่มีการชมนะบอกแค่ว่านายไม่เหมาะกับที่นี่ปุ๊บส่งไป ฝึกโรงเรียนสายแท้งเนาะบอกก็เสริมเก่งได้แค่พื้นฐานแต่เสริมทีไม่มีใครทำได้นะมีแค่โนทำได้ถึงจะเป็นพื้นฐานแต่เสริมทีนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วแต่ไม่บอกโอ้ยนายยังไม่เหมาะส่งไปโรงเรียนยิงธนูส่งไปโรงเรียนยิงธนูปาได้แต่หินคือธนูอะขนาดธนูที่เป็นของแบบศักดิ์สิทธิ์เนาะแบบเป็นของเลอะยังหักได้ครับพี่โนเราง้างอะแล้วปาแต่หินแม่นขนาดนี้เดี๋ยวแทนที่จะบอกไปเลยโอ้โนถ้านายปาหินแม่นขนาดเนี้ยนายไม่ต้องใช้ธนูก็ได้ไม่พูดนะบอกแค่ว่าโอ้นายไม่บอกที่นี่หรอกปาได้แค่หินส่งไปโรงเรียนถัดไปอีกคือส่งไปเรื่อยไปโรงเรียนอื่นก็พูดแบบเดียวกันนายฮิวได้แค่ขั้นพื้นฐานมันไม่เหมาะที่จะเป็นนักผจญภัยหรอกเพราะใครก็ฮิวได้แต่เมื่อเอื้อนว่าฮิวถี่พูดช้าไปส่งไปโรงเรียนนักเวทใช้เวทมนต์2บทพร้อมกันแบบไล่เวทซ้อนได้แต่อึ้งและไม่พูดได้ว่าโอ้โหนายนี่มันอัจฉริยะเลยว่ะฉันยังใช้เวลาเป็น40 ปีกว่าจะทำได้คือแต่ละโรงเรียนคือจะพูดเหมือนกันเลยว่าโอ้นายทำแค่นี้ไม่ได้หรอกแล้วเพิ่งมารวมตัวแล้วคุยกันทีหลังว่าโอ้ยนี่มันบุคคลชั้นยอดเลยนี่ว่าเขาไปโรงเรียนอีกเลยคือสรุปแล้วคือเด็กมันหนีกลับบ้านไปแล้วถึงจะรู้ตัวว่าเขามีความสามารถนะเราควรรับเขามาเลี้ยงแต่เพิ่งจะนึกออกอ่ะส่วนไอ้ยูยะเนี่ยไอ้นี่คือได้บ้านมาจากแค่เดินเข้าประตูก็ได้ของเทพมาแล้ว skill หาอะไรก็แทบไม่ต้องฝึกเลยอยู่ดีมันก็อัพโหลดเวทมนต์เข้าสมองโดยตรงอยากจะใช้เวทมนต์แม่งก็ใช้ได้เพราะไปเจอตำราของนักเวทที่เป็นเจ้าของบ้านสร้างเส้นทางเวทมนต์ให้คือแม่งไม่ต้องเรียนหาอะไรเลยอ่ะแล้วคนก็ชมตลอดเวลาไปที่ไหนคนก็ชมไปที่ไหนคนก็ยองว่ามึงเก่งเด้อมึงเก่งเด้อเจ้านี่เก่งปานเนี่ยมึงครองอาณาจักรได้เด้อเขาแทบจะกราบตีนว่ามึงเก่งนะเชื่อกูเถอะก็ยังไม่เชื่อเขาและบางทีก็บอกบางทีก็ไม่ต้องถ่อมตัวขนาดนั้นก็ได้นะเชื่อกูเถอะว่ามึงเก่งนะแค่ยอมรับว่ามึงเก่งแค่นั้นพอแล้วถึงจะไม่เชื่อว่าตัวเองเก่งก็เถอะยอมรับเถอะสักนิดนึงให้เขาแบบให้คนย้องมันดีใจเนี่ยประมาณนั้นแหละ แล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าสองตัวละครนี้ถึงมันจะเป็นคนที่มันซื่อบื้อนะครับแต่การเล่าถึงตัวละครนะครับมันแตกต่างกันมากๆคนหนึ่งคนชมตลอดอีกคนหนึ่งคนไม่ชมไม่พูดเหี้ยอะไรเลยนิ่งเป็นเป่าสากเห็นไหมครับว่ามันต่างกันนะครับ สรุปแล้วทำไมคนถึงไม่ชอบตัวละครซื่อบื้อถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือมันเหมือนตัวเองจะเกินไปเราทุกคนนะครับ ต้องเคยทำสิ่งที่โง่ๆสักอย่างหนึ่งต้องมีสักอย่างที่เคยเป็นการกระทำที่โง่ๆและชอบด่าตัวเองว่าทำไมกูซื่อบื้อขนาดนี้คนส่วนใหญ่เลยคิดว่าตัวละครซื่อบื้อนี่แม่งเหมือนตัวเองเหลือเกินกูเลยเกลียดเพราะมันเหมือนตัวเองเกินไปต่อคุณจะเป็นคนที่ดีให้ตายแค่ไหนก็ต้องเคยทำอะไรโง่ๆมาสักอย่างหนึ่งจนเป็นเรื่องที่แม่งโคตรจะซื่อบื้อสำหรับตัวเองเลยมันเลยทำให้เราเกลียดตัวละครแบบนี้เพราะเหมือนกูมองเห็นตัวเองแล้วกูเกลียดความรู้สึกแบบนั้นน่ะนี่มันอาจจะเป็นแค่ความคิดของผมคนเดียวแต่ผมรู้สึกได้ว่ามันต้องเป็นแบบนี้เพราะเพื่อนผมหลายคนนะก็เคยพูดแบบนี้เหมือนกันว่ากูโคตรเกลียดพวกซื่อบื้อเลยแบบเพราะมันเหมือนกูเกินไปอย่างเงี้ยและส่วนใหญ่คนที่มันซื่อบื้อมักจะเป็นผู้ชายเสมอครับก็เหมือนโลกในความเป็นจริงของเราเนี่ยครับพวกผู้ชายมักซื่อบื้อเสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้หญิงเรื่องตัวเองหรือเรื่องคนอื่นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องผู้หญิงมากกว่าที่ซื่อบื้อและคนเหล่านี้ก็ มักจะมองตัวเองไม่ค่อยออกรวมถึงผมด้วยผมก็เป็นคนแบบนั้นนะผมรู้ว่าตัวเองซื่อบื้อนะครับผมว่าทุกคนน่ะผู้ชายเกือบทุกคนน่ะรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นคนซื่อบื้อแบบไหนและพยายามจะหาวิธีแก้อยู่แล้วแต่ยังไงซะมันก็จะวนลูปกลับมาที่เดิมเป็นเหมือนเดิมถึงจะแก้ไปก็เป็นได้สักอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สักอาทิตย์หนึ่งก็กลับมาซื่อบื้อเหมือนเดิมผมเชื่อเลยครับว่าผู้ชายคนไหนอ่ะที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้แบบ complete เนี่ยจะดีมากแต่ส่วนใหญ่ก็น้อยฮะถ้าเราไม่มีแรงกระตุ้นมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ แล้วท้ายนี้ขอทิ้งท้ายไว้นะครับใครที่เป็นคนซื่อบื้อนะครับถ้าเราไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือพ่อใครตายแม่ใครพิการก็ไม่ต้องไปใส่ใจเลยครับเพราะเราก็เป็นอย่างนี้ของเราอยู่แล้วถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เราเปลี่ยนไปแล้วล่ะแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ถึงจะเปลี่ยนได้แป๊บเดียวมันก็กลับมาเหมือนเดิมผมเข้าใจทุกคนครับที่เป็นคนซื่อบื้อเพราะผมก็เป็นคนแบบนั้นให้กำลังใจทุกคนเพราะความซื่อบื้อมันอยู่ในเซลล์ของผู้ชายทุกคนอยู่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย